This is your moment, now is your time, so prove yourself and rise, rise, make 'em remember.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
เอาล่ะก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Night BlackHeart คนเดิมกับเกม Minecraft PE ก่อนที่ไปดูคลิปของผมสำหรับผู้ชมคนไหนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ผมขอรบกวนช่วยกดไลค์คลิปนี้ผมก่อนคนละ1ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ส่วนคนที่มาดูช่องผมใหม่ๆและยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแล้วกดไปที่คำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอเค มา วันนี้เราก็จะมารีวิว addon ทางด้านของTiny Player ก็คือตัวละครตัวเล็กนั่นเอง ไม่ได้อยู่ข้างบนนั้นนะ อยู่ข้างหลังนี้ <laughs> เมื่อกี้พอกดนั่งก็เหมือนว่าอยู่นี้ใช่ไหมไม่อะอยู่นี้ <laughs> ดูดิ ตัวโคตรเล็กอะแบบจีบีจัดๆอะ นี่ไง แล้วแบบว่าชุดมันก็ใส่ได้ด้วยนะ โอเค แต่ด้านเป็นไงบ้านปะ ต้องไงเดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้นแล้วกันนะ วับ อ้าวเฮ้ย นี่เอ้า จะได้ผีไหมวะเนี่ย เห็นปะ นี่เป็นไง ตัวเล็กแต่ก็ยังแบบใส่เกราะใส่อะไรได้ดีนะเนี่ย ดูดิ แอดออนคือดี เจ๋งจัดอะ ตัวเล็กนิดนึง โคตรเล็กอะ ดูดิ เล็กจัด ฟิว แต่มุมมองหนึ่งก็ยังเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเป็นแอดออนไม่ใช่ mod มุมมองหนึ่งก็เป็นแบบเนี้ย ปกติ ตืดตืด ป้าว่ายน้ำ ฟิว ตัวโคตรเล็กเลย <laughs> ดูดิ เอ้า มองไม่เห็น ไม่เป็นไร ขึ้น แล้วก็ คือว่านอกจากตัวนั้นเล็กเนี่ย มันคือสามารถผ่านได้ทุกบล็อกเลยนะ บล็อกเล็กๆอะที่มันจะมีรูอะผ่านได้หมด ทดสอบไปดู เอา sandstone มาแล้วก็ มา มาดูกันเลย ประตูบ้านไม่ต้องสน จอกกระจอก ไอ้ตรงกระจกหน่อย เพราะว่ามันจะได้เห็นได้ พอถ้าทำอย่างเงี้ยดูนะวิ่งเดินเข้าไปนะ มันก็จะดำเห็นปะ เพราะว่าบล็อกมันเป็นนี้ แต่ถ้าเราใช้อันเนี้ย จะได้รีวิวได้ง่ายๆเห็นไหม แจ่ม นี่นะ ฟึบรูแค่นี้นะเห็นปะเห็นรูปะรูแค่เนี้ย เป็นไงโคตร epic อ่ะไม่ต้องสร้างประตูบ้านเลยนะเว้ยแบบ ฐานลับหรืออะไรอย่างเงี้ยดูดิ โคตรเจ๋งอ่ะ สมมุติแบบทางทำทางยาวๆนะแบบ แป๊บหนึ่ง แบบ โอเคแล้วก็ ไง ฝีมือการสร้างโคตร epic ไม่มีใครสร้างเก่งกว่านี้แล้ว ตึบตึบ โอเค แล้วก็สร้างเป็นฐาน เสียงหายแป๊บหนึ่ง <coughs> โอเคเสียงกลับมาละ เห็นไหม ก็ สร้างเป็นฐานแล้วละตอนแรกเข้าไปก็ดำหน่อยพอเดินเข้ามาอีกนิดเป็นไง เฮ้ยมัน epic จริงนะเว้ย เนี่ย คนธรรมดาไม่สามารถเข้ามาได้เนี่ย จะบอกว่าจริงๆเราทำเป็นแบบแค่นี้แล้วก็เดินเข้าไปใช่ไหม แล้วแบบทางโล่งๆก็ได้หรอกแต่ว่าทำให้แบบดีๆหน่อยไงเห็นไหมแบบต่อยเข้ามาได้ก็ยังมีกระจกอีกเยอะแยะอะไรเงี้ยเนี่ยดูดิเห็นปะ โคตรเจ๋ง อ่ะ ยังเดินได้ ต้องว่าไง ต้องว่าอย่างนี้ ดูดิ โคตรชิล ก็แบบว่าชิวๆอะครับดูดิ แม่งจะชิลไปไหนวะเนี่ย ดู เฮ้ยมันดีจริงเห็นปะล่ะ โคตรเจ๋งอะไอตอนเนี้ย ยิ่งกว่า Baby Player อีก Baby Player ยังไม่ได้เท่านี้เลย เฮ้อ ตึ๊ดตึ๊ด เป็นไง โคตรเจ๋งอะอยากเห็นตอนนอนว่ะ ครับ มันดูตัวเองตอนนอนได้ไหมวะ ไม่ได้นี่ว่ะ ที่ เสียดาย โอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็แอดออนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ก็เจอกันคลิปหน้า bye See you again.